ลูกจ๋าขอแม่ไลฟ์สดก่อนนะคะคนสวยของแม่ มายุ่งตังเดี๋ยวค่อยคุยได้พอคุยเรื่องเงินแม่ปวดหัว
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีท่านครับสวัสดีท่านนะครับ
เดี๋ยวก็คุยนะคะสวัสดีค่ะ ยืมตังค์นะคะสาเหตุที่ชัยพลเทก็มาจากพระพล พระพลอาจจะดูดวงหรือพระพลอยากจะอยากสนับสนุนทีมของเขาหรือว่าใดๆก็ตามแต่มันต้องมีเหตุผลแน่นอนที่พระพล สามารถไลฟ์สดได้ว่าตีงูตีทนายให้ตีทนายก่อน จริงไหมพี่บุหลันลองคิดเรื่องนี้ดูสิคะเสร็จแล้วพอมาวันนี้ปั๊บพี่บุหลันนั่งไลฟ์อยู่เฉยๆใช่ไหมคะอยู่ๆพระพลเข้ามาเข้ามาส่งอมยิ้มให้แล้วก็มาไลฟ์สดบอกว่าเหมือนกับพี่บุหลันเป็นไอดอลอะไรเงี้ยพี่บุหลันคิดไหมว่าเฮ้พระรูปนี้ท่านจะมาอย่างไรหนอจริงป่ะพี่เสร็จแล้วหนำซ้ำยังมีการทำนายดวงในด้านลบของทำเอ่อนักทีกับทางไอแต่เพื่อเอาใจอีกอะเพื่อเอาใจอะเอาใจฝั่งนี้เอาใจฝั่งที่เขาคิดว่าชนะไงคุณพนิดาสั่งคอลลาเจนจากสายลมลูกจิกเอ้ยไม่ใช่จับลูก
เดี๋ยวฟังเจ๊โหพูดก่อนนะครับนะ
ตัดเลยค่ะตัด
เจ๊โหแกก็พูดถูกนะ
พี่พนิดาเลยค่ะอืมนะคะเสร็จแล้วพี่ลองคิดดูสิว่าพอมาถึงจังหวะนี้แบบนั่นหมายถึงว่าอะไรนั่นหมายถึงว่าสไตล์ของพระพลเอ่อหลวงน้องของพี่โหเนี่ยจะเข้าข้างคนชนะเท่านั้นเข้าข้างคนชนะและคนที่กระแสดีนะคะถ้าช่องไหนดังช่องไหนคนดูเยอะพระพลก็จะไปเที่ยวเที่ยวเที่ยวอะไรเงี้ยอย่างช่องโหก็เคยมาค่ะแต่ว่าไม่ได้มาในนามที่พวกเธอรู้แต่เรารู้ว่าคนนี้คือพระพลในอีกนามหนึ่งนะคะซึ่งโหจำไม่ได้หรอกว่านามอะไรอะไรเงี้ยแต่พูดได้ฟังเออ
อืม อืม
<laughs> แซวได้ ขาดแป๊กกับแม่เหงาอืม เออขาดแป๊กและแม่เหงา
เดี๋ยวฟังเจ๊โหก่อนนะครับนะขออนุญาตเจ๊โหนะครับ
พี่สายลมอย่าแกล้งผมด้วยของปลอมๆผมแพ้ทางคำนี้มากครับเออ <laughs> ไม่เป็นไรหรอกเรานี่เราก็พูดตามตรงเราก็รู้ว่าอย่างมีคนบอกว่าเจ๊บุหลันพูดถึงโอ้โหตามสบายเลยโหรู้ว่าพี่เอ็นดูโหโหก็รักพี่เช่นกันค่ะเออโดนโกงเจ็บปวดเธอแยกร่างไปหน่อย น้องยีมเยอะเปิดนะ <laughs> ก็ยังชั่วแม่เล่นแนวนี้บ้างผ่อนคลายหน่อย <laughs> แม่ไม่ได้กดดันอะไรแต่ว่าแม่รู้สึก
อันนี้เจ๊โหก็พูดถูกนะไอ้เรื่องตีงูตีทนายเนี่ยที่ทนายเทเพราะพระอาจารย์เนี่ยอันนี้อันนี้เรื่องจริงนะครับ และช่วงนั้นมันเป็นเรื่องที่ผมกับลุงนี่หนักใจมากๆเลยนะครับนะ
รู้สึกแบบนิดนึงอะว่า เอออะไรกันอะเออก็คืออะไรกันพี่วาสนาสวัสดีนะคะ เอฟ ซี พอตอฟังอยู่พวกคุณลองคิดสิว่าพอถึงจังหวะนี้อย่างจังหวะเริ่มต้นพญานาคหรือกำเนิดพญานาคมาจากพระพล พระพลบอกว่าถ้าชัยพลไม่สร้างพญานาคสามเดือนตายจนบัดนี้ชัยพลยังนั่งก่อปูนอยู่ยังไม่เสร็จเลยค่ะ นะคะ
อ่า
นี่คือตัวชี้แนะแล้วก็ดวงธรรมให้พระพลสังเกตดีๆในขณะที่ปู่คัมภีร์เนี่ยก็ไปถึงไหนแล้วปู่คัมภีร์ซึ่งเป็นอาจารย์ของพระพลตอนนี้คือเขาไปทางไสยเวทใช่ป่ะไปทางเมียน้อยเมียหลวงเมียหลวงตามเมียน้อยเมียผัวเมียเมียน้อยเมียน้อยรักกูหลงกูอะไรก็ไปทางโน้นแล้วเขารุ่งไงเขาไม่ได้มายุ่งกับโลกไซเบอร์เลยแต่พระพลโอ้โหก็โอ้โหก็บอกตลอดว่าออกไปเถอะหลวงน้องอย่ามายุ่งเลย
ถูก ถูกครับ
ศักยภาพหลวงน้องโดยเกียรติโดยศักดิ์ศรีของหลวงน้องหลวงน้องมีวัดเป็นล้านน่ะร้อยล้านน่ะวัดหลวงน้องและลูกศิษย์ลูกหาหลวงน้องนี่ช่างเป็นคนที่มี มีอำนาจวาสนา แต่พอหลวงน้องมาเกิดกลัวแบบเนี้ยหลวงน้องมาปล่อยให้คนที่ชาวบ้านธรรมดาธรรมดา ใช่ไหมคะมาด่าทอหรือตำหนิติเตียนหลวงน้องได้
ถูก ถูกครับ
หลวงน้องต้องเกรงใจในพระพุทธศาสนาเกรงใจในป้าผมด้วย
ถูกครับ
เห็นปะถ้าลุงไม่สร้างพญานาคลูกลุงทั้งคู่เออลูกลุงทั้งคู่เมียนเป็นไปเห็นไหมนี่อันนี้คือเรื่องจริง
ถูกครับ
เออปู่คัมภีร์แกไปทำเรื่องไสยไสยศาสตร์ไสยเวทเอ่ออะไรของแกน่ะแกก็ไปของแกนะ
คือตอนนี้คือสิ่งที่ ที่พี่โหพูดอะเขามีหลักการของเขาพูดนะอันนี้ผมไม่ได้เข้าข้างพี่โหนะแต่ว่า
แกก็ไปของแกได้แต่พระพลคือ โบโบเข้าเข้าบอกบอกงั้นน่ะหนูถึงบอกไงถ้ามันเยอะนักอ่ะ
พี่โหระพาแกพูดเนี่ยคือมันก็เป็นมุมมองของแกนะครับนะ
มาให้ทีมโหระพายืมสักห้าแสนค่ะ
คือ
อืม
พระอาจารย์เนี่ยมีลูกศิษย์ลูกหามากมายแล้วลูกศิษย์ลูกหาแต่ละคนนี้ก็ไม่ธรรมดาแต่พระอาจารย์ลงมา เล่นโซเชียลเนี่ยนะครับ มันมันทำให้ อ่าเสียนะครับนี่คือสิ่งที่พี่โหกำลังสื่อ นะครับแล้วเรื่องการตีงูตีตีงูตีทนายนะที่ทนายเทเนี่ย ก็เพราะพระอาจารย์นะครับตรงนี้เราก็ต้องยอมยอมน้อมรับนะครับน้อมรับด้วยนะครับตรงนี้ก็ต้องน้อมรับนะ นะครับผมก็เห็นด้วยกับที่พี่โหพูดนะ มันมันคือเหตุผลเนี้ย
ให้ยืมสักห้าแสนค่ะ จะพา เอฟ ซี ทั้งหมดไปเที่ยวค่ะห้าแสนค่ะอืม ดีป่ะเสร็จแล้วคุยถึงน้องๆต่อ เสร็จแล้วพอพระพลทำแบบนี้พอเกิดเรื่องบอกไม่ได้ให้ลงสร้างแต่พอย้ายหน้าหน้าบอกเครดิตเองแต่พอย้ายก็คือหลังจากหลังจากที่เจพลรู้แล้วว่าขออนุญาตเอ่ยนะคะมันอาจจะเป็นเรื่องเล่าที่ขำๆกันแล้วกัน ว่าตัวพระพลนี้ไม่มีความ น่าเชื่อถือ เพราะว่าเดี๋ยวด่ากูเดี๋ยวนี้กูก็ย้ายไปหน้าบอกให้ย้ายตามกูอีก ไอ้ให้ทำแบบให้ทำแบบท่านว่าโน่นนี่นั่นอ่ะก็เลยต้องมีเอ่อหลวงพี่ เคโลมาแทนเห็นไหมพอหลวงพี่เคโลมาแทนเอ๊ะอะไรของลูกเนี่ยอะไรของลูกเนี่ยเดี๋ยวแม่โทรกลับแม่ไลฟ์เสร็จก่อนค่ะ มายืมอะไรตอนนี้เดี๋ยวปวดหัวอยู่แค่นี้ก่อนนะ อืม
ถูกต้องไหมครับอันนี้ผมเห็นด้วยนะครับกับสิ่งที่พี่โหระพาแกพูดนะทุกอย่างมันเป็นข้อมันเป็นมันเป็นเหตุผลที่ฟังได้ง่ายอ่ะ มันไม่ต้องฟังอะไรยากเลย นะครับมันเป็นเหตุผลที่ฟังได้ง่ายแล้วผมก็ยืนยันว่าผมอยู่ในเหตุการณ์ตรงนั้นน่ะ เราก็ต้องน้อมรับว่าสิ่งที่ถ้าจะมาพูดเรื่องตีงูตีทนายเนี่ย ถึงท่านจะไปแปลความหมายเป็นยังไงมันก็เป็นสิทธิ์ของท่านตรงนั้นเราก็เคยพูดไปแล้ว แต่ทีเนี้ยปัญหาที่ทนายเขาเทเนี่ยเขายกตัวอย่างไอ้คำว่าตีงูตีทนายมาเนี่ยเพื่อเป็นประเด็นเนี่ย พระอาจารย์ก็ต้องน้อมรับตรงนี้ไป นะครับพระอาจารย์ต้องน้อมรับตรงนี้ไปว่าเออตัวเองเนี่ยเออมีมีส่วนที่จะทำให้เขาเทเนี่ย พระอาจารย์จะจะมาอ้างร้อยแปดวิธีร้อยแปดอะไรของพระอาจารย์นั้นก็มันมันมันฟังไม่ขึ้น นะครับมันฟังไม่ขึ้น นะครับ ถ้าต้องมองในในมุมนี้ช่วงนั้นเนี่ยพวกผมเนี่ยโคตรหนักใจกันเลย โหนะครับเอาโหเครียดกันมากเลยเพราะไอ้คำว่าตีงูตีทนายเนี่ย พระอาจารย์ไม่ต้องมาอ้างหรอกว่าสิ่งที่พระอาจารย์พูดเนี่ยมันทำให้เราได้เห็นอะไรมากมาย นะครับอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นมันมันมันไม่ใช่อาจารย์พระอาจารย์ต้องยอมรับตัวเองความผิดตัวเอง นะครับแค่นั้นเองนะครับผมเห็นด้วยกับพี่โหระพาพูดนะครับ แต่ทุกอย่างมันก็จริงนะครับที่ทนายเขาเทเพราะพระอาจารย์พระอาจารย์ก็ต้องยอมรับตรงนั้นไป แล้วเราก็แก้ปัญหากันนะครับนะแก้ปัญหากัน พระอาจารย์ช่วงนั้นนะครับนะก็อยู่ในช่วงอยู่ในกลุ่มของเจ็ดประจันบานเราก็รู้อยู่ นะครับว่าท่านคุยกับใครยังไงคือท่าน คือผมอยากจะให้ท่านเนี่ยทำอะไรให้นึกถึง พระพุทธศาสนานิดนึงนะครับ ตรงนี้นะครับนะผมก็ ไม่อยากจะมาติงหรอกแต่สังคมอ่ะเขารู้กันอยู่แล้วว่า ที่ทนายเทพระอาจารย์ นะครับ นะพระอาจารย์ต้องน้อมน้อมรับไปตรงนี้อย่ามาอย่ามา อย่าไปไปประเด็นอื่นอย่าไปอ้างเหตุผลอื่นเข้ามาเพื่อที่จะให้ ให้ตัวเองอ่ะดูโอเคมันไม่ใช่ นะครับ ก็ต้องยอมรับตรงนี้ด้วยนะครับนะถ้าท่านคิดว่าท่านเป็น อ่าอ่าชอบอ่าท่านเป็นอ่าถ้าคิดว่าสิ่งที่ท่านคิดเนี่ยถูกต้องเนี่ย นะครับนะ ท่านก็ต้องยอมรับตรงนี้ด้วยนะครับนะก็เห็นด้วยกับตรงนี้ นะครับส่วนเมื่อก่อนเนี่ยหลานมาด่าพระอาจารย์อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเนี่ยนะ จะพระอาจารย์ก็กลับไป ยกหางมันก็แล้วแต่ตรงนี้ก็แล้วแต่ผมไม่ยุ่ง นะครับก็แล้วแต่ นะ ก็โอเคนะคลิปนี้ก็ไม่อยากพูดอะไรมากมาย ขออนุญาตจบคลิปนะครับไว้เพียงเท่านี้ นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับนะครับก็ฝากด้วยนะครับเนาะ ผลิตภัณฑ์นะครับแล้วก็เดี๋ยวเรื่องผลิตภัณฑ์เนี่ยผมจะมาพูดอธิบาย ใน อี พี ต่อไปถึงพระอาจารย์ด้วยนะครับผมดูไลฟ์สดอยู่นะไม่ใช่ไม่ดู โอเคครับ